Yeah,
อย่าเส้นบอยเหยียดแหม
yeah. Back, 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 back. twenty thirty. Yeah. Now I'm seeing you. Yeah. Face to face, fighting one by one. Understand? Now you can't fucking run. Talking like a man to man. Are you fucking fun now? Face to face, or you die by my fucking gun now. Put your, put your motherfucking guns in the air. Put your, put your motherfucking guns in the air. Put your, put your motherfucking guns in the air. Everybody put your motherfucking guns in the air. มึงตลกเหรอมึงตลกเหรอเดี๋ยวกูจริงมึงหัวแบะสัตว์ตลกเหรอมึงตลกเหรอให้มึงตลกเหรอเดี๋ยวกูจริงมึงหัวแบะสัตว์ตลกเหรอกูจะบอกกันได้ว่าแต่ละคนนั้นไม่มีกติกาเลยเป็นแต่พวกสวะมาท้าทายก็มาดูกันธรรมศาสตร์อะไรก็ได้ก็แล้วทำไมมึงได้มาอยู่ค่ายสัตว์ทำการค้าควายเดี๋ยวก็จริงหัวมึงทะลุทั้งบ้านแล้วเอาศพมาเรียงทำทางมาลายเป็นอันธพาลแล้วมึงจะได้มีสังฆทานปกปังมามั่งตายอายต้องทำลายพวกคุณชายสมองกระจายกูจะมาแล้วกูจะไปเมื่อกูได้กับศิลปินตลาดขวางทางทำจันไรมึงก็ทำตัวอันเดอร์กราวด์นะดมสายระเหยกาไม่รู้อยู่ปัตตภีกูทำไมตั้งแต่ฟังของมึงมามีแต่เพลงที่นั่นเอาแค่ประทัดไม่ใช่ดาวมันยังรับไม่ทันใจดาวและปกติแต่เคยเป็นเจ้าสมิธกับพวกมึงก็ได้ไม่ใช่กูกับระดับครูในเวลาที่กูจะปฏิบัติแบบทหารแต่ชดอเวลาเจอศัตรูพอเวลาที่กูจะไปทุกวินาทีก็ไม่ได้สนและไม่ได้แค่ว่าหน้าไหนเธอมาจับกูก็เลยมีเรื่องไปในทางและปฏิญาณว่าจะทำหน้าที่สารเตี้ยไอ้สัตว์กูเพื่อนเยอะพอดีพักพวกเยอะในซอยมีเรื่องเยอะบางวันก็เลือดเลอะมึงไหวหรือเปล่าฮะตัวตัวอย่าหลบฮะไม่อยากมีเรื่องอย่าเสือกมีเรื่องพวกกูมาอีกเยอะ Face to face, fighting one by one. Understand? Now you can't fucking run. Talking like a man to man. Are you fucking fun now? Face to face, or you die by my fucking gun now. Put your, put your motherfucking guns in the air. Put your, put your motherfucking guns in the air. Put your, put your motherfucking guns in the air. Everybody put your motherfucking guns in the air. มึงตลกเหรอมึงตลกเหรอเดี๋ยวกูจริงมึงหัวแบะสัตว์ตลกเหรอมึงตลกเหรอให้มึงตลกเหรอเดี๋ยวกูจริงมึงหัวแบะสัตว์ตลกเหรอ
ไอ้สัตว์จะมาประจบทำเป็นตลกเดี๋ยวกูตกตกร่องรามกูกบฏแต่แม่งตลดเพราะรามลูกแม่งบกพร่องเห็นแล้วอนาถมึงเป็นโรคประสาทยังต้องมานั่งงานศพพ้องเดี๋ยวมึงตายไวต้องปล่อยประกายไฟออกมาฆ่ามึงหมกห้องรามกูเหมือนกระสุนมาใช้ฆ่าพวกสมุนจะบูหรือจะบุญกูเตะมึงเหมือนขนุนถึงโลกอยู่จะหมุนก็ไม่อาจอยู่กระสุนตัวกูสนับสนุนค่ายหมดระดับกระสุนกูไม่กลับกอกตอนที่กูจับจอกก่อนปืนกูสับออกให้มึงรีบขยับออกก่อนที่กูจะลั่นไกให้ชีวิตมึงสั้นไปให้มึงรีบกลับใจก่อนที่มึงจะหลับใน
ถ้ามึงยังไม่ได้มาเจอพวกกูแสดงว่ามึงอะโตแล้วแต่ยังไม่ทันลืมตากูไม่ได้มาโชว์ในอุปกรณ์แต่กูไม่ยุทธอุปกรณ์พวกกูพกปืนมาบอกชาวบ้านนะมึงอย่าลืมท้าล่ะเจอกับกูวันนี้วันคืนลาคนที่รับไม่ได้นะขออภัยและคนที่เป็นโรคหัวใจอย่าลืมยาล่ะกูนี่แหละสมิงมึงจะทำไมมาที่ซอยมหาไทยมึงก็อาจจะโดนได้พลพักเพื่อนหนึ่งซุ้มไม่ค่อยถามอะไรแค่อยู่ที่ไหนแล้ววิสามันมึงเหมือนกับโจรใต้ศิลปะของมึงในแต่ละนะกูจะบอกให้ก๊อปมาแม่งยังสัวคนที่ทำอะไรไม่ดีกับกูจะทำอะไรไม่ได้เวลามึงก็ระวังตะกัวแม่งพวกก็ลัวแม่งตามมึงทัวแม่ งลองมากวนนะกูแจกเป็นส่วนๆนะ
พวกกูอยู่ในคุกนะพวกกูอยู่ในห้องอาจารย์แล้วก็เป็นพระอยู่ในกุฏิแต่ละคนที่เป็นทหารปฏิบัติการเนี่ยก็มีพลังงานเทพกรอนจุดเตียก็ไม่รู้มึงขับอะไรมาหรอกแต่ก็ไม่ดูให้ดีเห็นปืนมึงรีบเลี้ยวเลยมึงไม่ต้องมาทำมาแน่ไม่ได้มาแล้วมาลึกไม่ได้สำนึกลูกปืนเคี้ยวเลยมึงก็ลองมาดูสักคนละกันมึงอย่ามาโชว์แท็กทูลายกระเจียวเลยถ้าเกิดได้ฟังแรปกูแล้วมึงตายเหมือนทูพักดูแม่งจะเฟี้ยวเลย
Face to face, fighting one by one. Understand? Now you can't fucking run. Talking like a man to man, are you fucking fun now? Face to face, or you die by my fucking gun now. Put your, put your motherfucking guns in the air. Put your, put your motherfucking guns in the air. Put your, put your motherfucking guns in the air. Everybody put your motherfucking guns in the air.
มึงตลกเหรอ มึงตลกเหรอ เดี๋ยวกูจริงมึงหัวแบะไอสัตว์ตลกเหรอ มึงตลกเหรอให้มึงตลกเหรอเดี๋ยวกูจริงมึงหัวแบะไอสัตว์ตลกเหรอ
อย่าเส้นบอยเย็ดแม่
Back, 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 back twenty thirty.
Yeah.
Yeah. Yeah. Yeah.
Problem, we already gotta tell you now.